สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้ก็อากาศหนาวเหมือนเดิมนะคะ วันพฤหัสบดี ว่าจะไปเอาตะไคร้ค่ะ ตะไคร้มาทำ อ๋อปลาอ่อมปลา อ่อมปลาอะไรนะ อ่อมปลา <coughs> จะทำอ่อมปลาเสียมค่ะวันนี้ มาเอาตะไคร้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ อากาศเย็นเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ อากาศหนาว ไม่ใช่หนาวธรรมดานะ หนาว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  เอา อันนี้ก่อนนะคะ ตะไคร้ก่อนเด้อ ตะไคร้ขึ้นเยอะมาก ตะไคร้อ่ะ ไม่มีคลิปขอคลิปเอาตะไคร้แล้วกันนะคะ หัวกำลังสวยงามเลยค่ะ งามมากๆ เอามีดเราตะเกียบไปวางไหน โอ้ย มีดเล็กเกินมองไม่เห็น ที่ไหนหนาวบ้างคะ ที่ไหนหนาวบ้าง ทางนี้หนาวเหมือนเดิมค่ะ อุดร นี่ค่ะ ตะไคร้ ตะไคร้หัวใหญ่ๆ ขาวๆ อวบๆเลย เขาเกิดให้เยอะมากนะคะ น่าจะได้ขายเยอะอยู่นะปีนี้ นี่ นา มาแล้วค่ะ ตะไคร้ ตะไคร้ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ มาแล้วค่ะ ภารกิจเยอะแยะวันเนี้ย <coughs> ภารกิจเราเยอะแยะ ทำงานเสร็จ ทำกับข้าวเสร็จก็จะไปเอายาให้คุณยาย โอ้ย ภารกิจเราเยอะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลย ต้นเอาไปทำกิน หัวเอาไปทำกิน ใบก็ไปทำชาได้นะคะ ต้มชากิน ลดความดันได้เลยดีเลยนะคะ ทานเป็นยาได้ทุกส่วนนะคะ เพื่อนๆ หนาวกันบ้างไหมคะ เพื่อนๆ ได้แล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ย ตาตูบตาปูเมิด ได้แล้วนะ กล้วยเราก็ไม่รู้จะได้กินตอนไหน กล้วยน้อย โอ้ย กล้วยสุกแล้ว กล้วยน้อย โอ้ย สุกแล้วนะ กล้วยน้อยเรา ว้าว เกือบไม่มาดูนะเนี่ย เกือบไม่มาดูนะเนี่ย กล้วยเราสุกแล้วค่ะ กล้วยเราสุกแล้ว กล้วยหอมสุกแล้วค่ะ กล้วยหอมทองในที่สุดเราก็ได้กินนะคะ ถึงจะเครือไม่ใหญ่ แต่เราก็ได้ทานแล้วค่ะคุณเพื่อน ดีใจจังเลย ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ รักนะจุ๊บจุ๊บ แค่นี้แหละ